เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
ดอกไม้ที่เห็นเต็มท้องทุ่งตรงนี้ เป็นเหมือนแขกพิเศษของป่าหินงามค่ะ มักจะมาเยือนในฤดูฝน แล้วก็หายหน้าไปเมื่อหมดฝน เป็นแขกพิเศษที่พาความสดชื่นมาให้กับที่นี่ วันนี้เราจะเพิ่มความสดใสด้วยสีสันจากภาพวาดของเด็กๆลงไปด้วยค่ะ วนอุทยานป่าหินงาม จังหวัดชัยภูมิ มีก้อนหินรูปร่างแปลกๆอยู่ทั่วไป เป็นความงดงามที่ธรรมชาติได้ตกแต่งขึ้น เป็นความงามที่มักจะมีผู้คนมาชื่นชมตลอดปี จากป่าหินงามตรงนี้ อีกนิดเดียวก็จะเป็นทุ่งกระเจียวแสนสวย แมทกับเปิ้ลและเด็กชายมะกอก ได้เปรียบกว่าคนอื่น เพราะเด็กๆเป็นคนบ้านซับสเลเต ซึ่งอยู่ติดกับเขตวนอุทยานป่าหินงามแห่งนี้ค่ะ มาวาดรูปที่นี่บ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยอ่ะ
แล้วทำไมถึงนึกมาล่ะ
ว่าอยากมาค่ะ ว่าเป็นจินตนาการตัวตนเองอ่ะ
เรื่องหัวข้อต่างๆที่เราวาดเนี่ยเราวาดอะไรบ้างล่ะคะ
เรื่องป่าไม้มั่งอะไรมั่ง ทุ่งกอกกระเจียวของฉันอะไรเงี้ย
เหรอ
แหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
เนี่ย และนี่ที่พวกเราฝึกกันนี่ฝึกไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้วาดตั้งใจว่า วันจันทร์อาจจะได้สวยกว่าวาดสวยกว่าเพื่อนๆก็ได้อะ <laughs>
ค่ะโรงเรียนบ้านหนองใหญ่ มีกิจกรรมการวาดรูปบ่อยๆ การวาดรูปนอกสถานที่นั้นนานๆจึงจะจัดครั้งหนึ่ง เด็กๆก็เลยตื่นเต้น
ใส่
3 คนนี้ใช้เวลาวันเสาร์มาฝึกฝีมือกันเองก่อนค่ะ
สีอะไรก็ได้
แล้วคุณครูก็สอนไหมคะว่า พอมาวาดข้างนอกนี่วิธีวาดมันจะต่างกับวาดในห้องเรียนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
สอนค่ะ ก็สอนให้ลงสีให้เกี่ยวกับธรรมชาติมั่งดอกไม้ที่สวยๆก็ให้สีเหมือน แต่ว่าถ้าไม่มีสีจริงๆก็เอาสีอะไรแทนก็ได้อะ
กอกอะวาดรูปเร็วๆ เทียบกับคนอื่นแล้วกอกวาดรูปเร็วไหมคะ
เร็ว
<laughs> ทำไมกอกถึงวาดรูปเร็วกว่าคนอื่นบอกเคล็ดลับพี่นกหน่อยสิ
ก็ ผมจินตนาการของผมมันเร็วครับ
มีเทคนิคอะไรถึงสามารถวาดรูปได้เร็วขนาดนั้น
ก็ วาดไปเลยไม่ต้องไม้บรรทัดครับ เพราะมันเป็น เส้นคือกักกักมันไม่ตรง
ในสายตาของเด็กๆเนี่ยมันมีก้อนหินอะไรเป็นรูปอะไรบ้างล่ะคะ
ก็นุ้นดูเหมือนเป็นรูปงูค่ะ มองอยู่ที่โรงเรียนเหมือนงูมากเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ รูปนี้ก็คล้ายๆเต่าแล้วก็คล้าย กับเป็นคนแก่ๆนั่งอย่างเงี้ย
กอกเห็นเป็นรูปอะไร ก้อนหินแต่ละก้อนสามารถจินตนาการเป็นรูปร่างต่างๆได้มากมาย
แล้วรูป
แล้วแต่ว่าแต่ละคนคิดอย่างไร
บ้าน
ก้อนเดียวกันอาจจะมองได้หลายแบบหลายรูป นอกจากตรงนี้แล้วยังเดินเล่นได้อีกค่ะ ป่าหินงามตรงนี้กว้างขวางมากทีเดียว ก้อนหินรูปร่างประหลาดเกิดขึ้นจากภูเขาหินถูกแดดลมฝนพายุ
รูปเต่า
กัดกร่อนนับหมื่นนับแสนปี
หัว อันนั้นหางตรงนั้นหาง นี่แมวน้ำ แล้วก็รองเท้าบูท ที่ใส่อยู่ข้างบน แล้วก็ ค่ะ
แมวน้ำนี่เหมือนนะ
เหมือนค่ะ
เราจะนั่งตรงไหนของแมวน้ำ
พี่นกนั่งหลังก็ได้
ใครจะนั่งหัวแมวน้ำ
นั่งนี้ นั่งนี้
นั่งหามันอยู่ตรงไหน หามันอยู่ตรงนั้นโอ้โหแมวน้ำตัวนี้มันจะหนักไหมเนี่ย บอกแล้วลูกไหนลูกอะไรบ้าง
อันนู้นช้างอ่ะเหมือนช้างเหมือนลูกช้าง
แล้วเห็นลูกงู
มองไม่เห็นแล้ว
มองไม่เห็น
นี่นะคะพี่นก นี่เป็นรูปหินที่ พวกเรานั่งได้
อ๋อที่บอกว่าขอพรอะไรก็ได้นั่นหรือเปล่าคะ
รอย เป็นรูค่ะมันเป็น
น้องเปิ้ลนำทางเลยเอ๊ะเราจะขอพรอะไรกันดี
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆขอให้พี่นกมาเที่ยวบ่อยๆ
จะขอให้น้องมาเที่ยวบ่อยๆด้วยเอ๊ะแล้วพี่นกจะขอพรอะไรกันดีนะขอพรว่ามาขอให้ได้เจอเด็กๆอีกก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะ
แล้วคนอื่นเข้ามาขออะไรกันอีกล่ะคะ
วาดภาพป่าหินงามเสร็จแล้ว แมทเปิ้ลและมะกอกจะย้ายที่ไปวาดในดงดอกกระเจียว สวยสุดๆเลยค่ะ สักครู่นะคะ
สร้างเมื่อพ.ศ. 2536ค่ะ
สร้างไว้ให้เดิน
ถัดจากป่าหินงามก็มาถึงดงดอกกระเจียวแสนสวย
ค่ะ ถ้าไม่เดิน
เด็กๆเดินหามุมที่ตัวเองชอบค่ะ
จะได้ไม่ต้องเหยียบต้นสะเดาค่ะ <laughs> ต้น
ต้น เดียว แล้วเดี๋ยวแล้วแต่ว่าถ้า
เอาละค่ะ จากก้อนหินตรงนี้มองไปทางไหนก็มีแต่ดอกสีชมพูอมม่วงรอบตัวไปหมด สดชื่นไม่มีอะไรเปรียบ ดอกกระเจียวสวยทั้งทุ่ง ดูทีละดอกก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีก มีรายละเอียดมากมายเลยค่ะ
ของหนูเป็นอะไรต้นไม้กับดอกกระเจียว
ค่ะ
พี่นกวาดดอกกระเจียวอย่างเดียวเลย
สวยดีค่ะ
แต่พี่นกคิดว่าพี่นกยังไม่ค่อยรู้จักดอกกระเจียวมากเท่าไหร่เนาะ มันจะมีบางอันมันจะมีดอกเล็กๆสีม่วงอยู่ข้างในเหรอคะ มันต่างกันยังไง
ค่ะ มันจะเป็นสีม่วงสีชมพูที่หนูว่าสีชมพูจะสวยกว่าเพราะว่ามันอ่อนกว่าสีม่วง
อ๋อ
มันจะวาดง่ายกว่า
อ๋อแล้วจริงๆแล้วดอกมันค่อยๆเปลี่ยนสีไหมคะหรือมันเป็นยังไงคะอย่างชนิดที่เรากำลังวาด
บางทีมันก็เปลี่ยนสีบางทีมันก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เอ๊ะดอกกระเจียวของเราเนี่ยมันไม่ได้บานตลอดทั้งปีใช่ไหมคะมันเติบโตยังไงอ่ะ
ก็ตอนเริ่มแรกมันก็ฝนก็ตกมันก็จะเป็นหมอกคลุมใบมันก็เริ่มโผล่จากดินขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นต้นขึ้นมาเลย
กระเจียวเป็นไม้ล้มลุก
แสดงว่า
ลำต้นเตี้ย
ตอนแรกเลยเนี่ย
หุ้มด้วยกาบใบ ซึ่งยาวเรียวประมาณ
มันจะต้อง
20 เซนติเมตร
ไม่มีก่อนเหรอหรือมันเป็นยังไงคะ
ต้นหนึ่งจะมีใบประมาณ 3-4 ใบค่ะ
มันจะเกิดตามฤดูกาลของมันค่ะ
ความลับของดอกกระเจียว
ถ้าเกิดฝนตกหมอกคลุมมากๆเนี่ยมันจะ
ก็คือมันชอบความชุ่มฉ่ำ
เกิดเลยค่ะดอกกระเจียวมัน
กลีบสีชมพูซ้อนกันนี้ เวลาฝนตกก็จะรับเอาน้ำไว้
เป็น พันไม้ที่ อยู่ไม่นานหรอกค่ะ
สร้างความชุ่มชื่นให้ดอกกระเจียวไปนานๆ
มันก็จะต้องตายอะไรอย่างนี้
ดอกกระเจียวจริงๆที่จะผสมเกสรและกลายเป็นเมล็ดแพร่พันธุ์
มันเกิดตามฤดู
คือดอกสีขาวแซมม่วงดอกเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในกลีบสีชมพูนี่เองค่ะ กลีบอันแข็งแรงสีชมพูนี้จะทำหน้าที่ดูแลปกป้องดอกเล็กๆภายใน ให้เติบโตขึ้นอย่างอบอุ่นและปลอดภัย ดอกกระเจียวนี่มันมีหลายชนิดนะคะแถวบ้านเราอะค่ะ
มีสองชนิดค่ะ บางคนเขาก็เรียกดอกดินมั่งอะไรอย่างนี้
สองชนิดก็คือแบบนี้อย่างหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็ดอกดินที่อยู่เป็นสีขาวแล้วค่ะ ที่อยู่ติดดิน
แล้วกอกเคยหาไหมดอกดินน่ะแล้วหาตามไหนใช้ยังไงคะเอาตรงไหนมันกินนะคะ
เคยหากับใช้เอาหน่อมันนี่แหละครับปอก สะเก็ดที่มันติดอยู่ข้างนอกครับออกแล้วก็มาต้ม
วาดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้
อยากเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงเนาะ
มันเป็นหน่อโผล่ขึ้นมาไม่ได้โผล่สูงอย่างนี้หรอก
ต้นมันเตี้ยใช่ไหม
ครับ
แมทเปิลและมะกอกฝึกมือด้วยการวาดภาพดอกกระเจียวเล็กบ้างใหญ่บ้างตามอารมณ์ ดอกกระเจียวเต็มท้องทุ่งนี้เป็นแขกพิเศษที่มาเยี่ยมเยียนวนอุทยานป่าหินงามอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิทุกปีเลยค่ะ มาโดยไม่ต้องเชิญไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องตอบแทนใดๆ มาให้ความงามแก่โลก เด็กๆรับความงามมาเชยชมและตอบรับความสดชื่นด้วยการบันทึกเป็นภาพวาด ปีหนึ่งปีหนึ่งวงจรชีวิตดอกกระเจียวเปลี่ยนไปอย่างน่าตื่นเต้น เมื่อฤดูฝนมาถึงเง่ากระเจียวซึ่งสะสมอาหารอยู่ใต้ดินก็จะรับเอาความชุ่มชื้นใช้อาหารในเง่าและดูดซึมแร่ธาตุในดินหน้าฝนมาใช้ เติบโตผลิใบในทุ่งและทยอยเบ่งบานเป็นดอกไม้สีชมพูอมม่วงนี้ ดอกนี้จะงดงามประมาณ3 เดือนค่ะ แต่ช่วงเวลาที่สวยที่สุดคือช่วง1 เดือนในฤดูกาลเข้าพรรษาของทุกๆปี บางปีอาจจะบานเร็วหรือช้าไปเล็กน้อยขึ้นอยู่กับฟ้าฝนด้วยนะคะ แต่ปีนี้เด็กๆบอกว่าเดือนนี้ล่ะค่ะสวยที่สุด
ส่วนมากในชั่วโมงวิชาศิลปะเราจะวาดเฉพาะ
วันจันทร์มาถึงแล้ว
ในห้องใช่ไหม
คุณครูสุรพลแช่มขุนทศพาเด็กๆป .5 และป
เราก็จะมี ส่วนที่สำคัญก่อนที่จะลงมือวาดทำไมภาพจะออกมาสวยทำไมจะเป็นธรรมชาติอะไรเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนสักนิดหนึ่งก่อนที่
.6 มาวาดภาพนอกสถานที่ เด็กๆใจเต้นค่ะ
ครูจะให้เรื่องคัน นะฮะ
อยากวาดภาพเรื่องราวของป่าหินงาม
องค์ประกอบของภาพ จะมีอะไรบ้างอันแรกเลยพื้นหลังก็คือกระดาษที่เราเอามานี่แหละ
และทุ่งดอกกระเจียว ซึ่งคุณครูสัญญาว่าจะพาไปวาดในพื้นที่ที่สวยที่สุดของป่าหินงามสักครู่นะคะ
นะที่นักเรียนมีอันที่สองก็ต้องมีภาพ จะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องมีการร่าง